สวัสดีครับนักเรียนเราจะมาทำคลิปที่ 7 กันนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เกสรดอกบัวเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเริ่มทำกลีบดอกบัวโดยการเลือกสีริบบิ้นที่แตกต่างออกไปเพื่อที่ทำกลีบนะครับ ในคลิปที่ 7 นี้ครูเลือกสีชมพูนะครับ เราจะเริ่ม ตัดริบบิ้นนะครับขนาดเดิมนะครับ ยาว 90 เซนติเมตรเช่นเดิมนะครับ จำนวน 2 เส้นนะครับเฉพาะสีที่เป็นกลีบนะครับ2เส้นนะครับ เราจะเริ่มจากด้านหลังนะครับกลับไอตัวเกสรของดอกบัวด้านหลังนะครับ เราจะสอดเข้าไปตรงไหนก็ได้นะครับนักเรียนตรงไหนก็ได้ โดยเราจะนับ ไป3นะครับ3ขั้น1 2 3แล้วเราจะโผล่ตรง อันที่3นั่นเองนะครับ ค่อยๆดึง ให้สุดนะครับ ดึงให้สุดเราจะเหลือไว้นิดนึงนะครับเหลือไว้นิดนึงเพื่อให้รู้ว่าตรงนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราร้อยตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะกลับมาโฟกัสที่ด้านหน้านะครับ นักเรียนจะพับเหมือนเดิมเลยพับเหมือนตอนขั้นตอนที่เราทำตัวที่เป็นเกสรนะครับ เราก็จะ วัดนะครับช่วงนี้ นักเรียนจะเห็นว่าเนี่ยกลีบมันจะมีช่วงโค้งช่วงหักมุมตรงนี้นะนักเรียนจะเริ่มวัดกลีบตรงนี้นะครับถ้านักเรียน ทำลงมาเยอะกว่ากลีบเดิมนะครับเราจะไม่สามารถสอดริบบิ้นเข้าไปด้านในได้นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องวัดให้พอดีกับตัวกลีบเดิมนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็พับเหมือนเดิมเลยบิดไปด้านหลัง1รอบแล้วก็กดไว้ให้พอดีกับกลีบเดิมนะครับ แล้วก็ เราก็จะหักไปด้านหลังอีก1รอบนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้ปลายของริบบิ้นนะครับค่อยๆค่อยๆจับนะครับเดี๋ยวมันจะผิดรูปทรงนะครับ เราก็จะได้ปลายแบบนี้เราจะสอดไปในกลีบเนี่ยกลีบถัดไปนะครับด้านนอกเลยนะครับสอดไปตรงนี้ นะครับค่อยๆสอด ค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึง ค่อยๆดึง นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้เราจะใช้นิ้วกดไว้นะครับมิฉะนั้นมันจะผิดรูปนะครับ ค่อยๆดึง เอาละ ทีนี้พอใกล้จะ เสร็จมันอาจจะม้วนแบบนี้นักเรียนก็ค่อยๆคลี่นะครับค่อยๆคลี่ โอเค แล้วก็จัดระเบียบมันนิดนึง ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถูกต้อง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ กลับมาตรงด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะ กลับริบบิ้น เข้าไปเช่นเดิมนะครับ ตรงนี้นะ มันโผล่ตรงนี้เราก็ต้อง เสียบเข้าไปในเส้นเดิมเช่นนี้นะครับ ช่องนี้เลยที่ริบบิ้นโผล่ออกมานะครับ แล้วนับไป3กลีบเช่นเดิม 1 2 3 นะครับ เพื่อไปโผล่กลีบที่3โอเค นักเรียนก็จะดึงริบบิ้นให้สุด นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ โผล่มาตรงนี้นักเรียนก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็นับไป3กลีบ 1 2 3 แล้วก็มาโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็ทำเช่นเดิมเลยนะครับ พับเช่นเดิม วัดมุมนะครับ วัดมุมแล้วก็พับ เนี่ยให้เท่ากับมุมเดิมนะครับ มุมชั้นเดิมนั่นเอง แล้วก็หักไปด้านหลัง1ครั้ง แล้วก็หักไปด้านหลังอีก1ครั้งนะครับ เราเอานิ้วกดไว้ หลังจากนั้นก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆรีดไปที่ปลายของริบบิ้น เพื่อที่จะนำมาสอดช่องถัดไปนั่นเองนะครับ ด้านนอก ก็จะได้กลีบดอกบัวเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิม ทำแบบนี้จนกว่าจะครบทุกกลีบนะครับ จนกว่าจะครบทุกกลีบ หลังจากที่เราได้ทำครบ3กลีบแล้ว แต่นักเรียนจะเห็นว่ามันมีทั้งหมด6กลีบใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะขึ้นกลีบที่4 เราจะมีความแตกต่างนิดนึงนะครับ จาก3กลีบแรกก็คือ พับเช่นเดิมนะครับ พับเช่นเดิม นะครับ พับไปด้านหลัง วัดกลีบให้เรียบร้อยนะครับ ให้เท่ากับกลีบเดิมด้านหลัง หลังจากนั้นก็ยังคงพับกลับไปอีกทีหนึ่งเช่นเดิมเลย เพียงแต่ว่า ครั้งนี้เราจะไม่สอด กลีบด้านหน้านะครับ สีชมพู เราจะสอดกลีบสีน้ำเงินด้านหลังนะครับ เนี่ย นักเรียนจะเห็นนะครับ ด้านหน้ากลีบสีชมพู แต่เราไม่สอด เราจะสอดกลีบสีน้ำเงินด้านหลังนะครับ นี่เราจะสอดกลีบสีน้ำเงินด้านหลัง ก็จะจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็ทำเช่นเดิมนะครับ กลับมาด้านหลัง แล้วก็สอดเข้าไป นับไป 3 1 2 3 แล้วก็ไปโผล่ชั้นที่3นะครับ ฝั่ง ตรงข้าม ดึงให้สุด นะครับ แล้วก็ กลับมาพับเช่นเดิมให้ครบทั้ง6กลีบนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสำหรับชั้นนี้นะครับ นะครับ เมื่อสักครู่นี้ครูพูดไปว่ามีทั้งหมด6กลีบใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วครูพูดผิดนะครับมันมีทั้งหมด8กลีบนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราทำริบบิ้นนะครับเป็นกลีบ ที่ครูเลือกเป็นสีชมพูนะครับเสร็จแล้ว8กลีบมันก็จะเหลือความยาวออกมาประมาณนี้นะครับเราก็จะตัดส่วนที่เกินออกนะครับ ทีนี้ครูขอแก้อีกอย่างหนึ่งก็คือริบบิ้นที่เราจะนำมาทำกลีบตรงนี้นะครับ ไม่ใช่90เซนนะครับ มันจะต้องเพิ่มอีก30เซนติเมตรก็จะเป็น120เซนติเมตรนะครับสำหรับกลีบนะครับ เราก็จะเสร็จแล้วสำหรับกลีบ1ชั้น ทีนี้เราก็จะมาทำชั้นที่2นะครับชั้นที่2ก็จะเป็นสีเดิมนะครับเราจะใช้สีเดิม2ชั้นนะครับ แล้ว เรามาดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับทำเช่นเดิมเลยนะครับ นักเรียนก็จะ เริ่ม สอดเข้าไปส่วนไหนก็ได้ด้านหลังก่อนนะครับ เริ่มจากกลีบไหนก่อนก็ได้นะครับแล้วนับไป3นะครับ3ช่อง แล้วก็ดึง เนี่ยเราจะเหลือ ปลายไว้นิดนึงครับเพื่อให้รู้ว่าตรงนี้เป็นช่องแรกที่เราทำนะครับ เนี่ยเราก็จะพับเช่นเดิมนะครับนักเรียน เราจะวัดนะครับเนี่ยวัดตรงมุมให้มันเท่ากับกลีบเดิมนะครับไม่เช่นนั้นถ้านักเรียนทำมุมเล็กนักเรียนก็ไม่สามารถ เสียบ ปลายของริบบิ้นเข้าไปได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องทำตึงนะครับทำให้เท่าอันเดิมนะครับ พับให้เท่าตัวเดิม นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เนี่ยเราก็จะสอดเข้าไปที่ช่องถัดไปด้านหน้านะครับ เหมือนเดิม มันก็จะมีพันกันนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องจัดระเบียบริบบิ้นให้ดีนะครับ ก็ชั้นที่2ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเมื่อนักเรียนทำครบ3กลีบในรอบที่2แล้ว กลีบที่4นะครับนักเรียนจะต้อง ดูนะครับนักเรียนจะ พับเช่นเดิมนะครับพับเช่นเดิมแต่ว่า เราจะไม่สอดนะครับเราจะไม่สอด กลีบที่อยู่หน้าสุดนะครับเราจะสอดกลีบที่อยู่ด้านหลังคือกลีบหน้าสุดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือกลีบถัดไปจากข้างหน้าสุดนั่นเองนะครับ โอเค เขาจะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้จะอยู่ด้านหลังของกลีบตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำเช่นเดิมจนกว่าจะครบ8กลีบนะครับ หลังจากที่นักเรียนทำครบ8กลีบแล้วนะครับในชั้นที่2ของกลีบนะครับ เราก็จะเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกนักเรียนต้องเพิ่มเข้าไปอีก1สีนะครับซึ่งครูเลือกเป็นสีแดงนั่นเองนะครับก็เป็นกลีบที่ อยู่ในลำดับชั้นที่3นะครับลำดับชั้นที่3ครูเลือกสีแดงนักเรียนจะเลือกสีอะไรก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่นักเรียนแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน เราก็จะเริ่มนะครับจากด้านหลังเช่นเดิมเลย สอดตรงไหนก็ได้นะครับนักเรียน แต่เราจะนับไป3กลีบนะครับเพื่อให้ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่ง สีแดงรู้สึกว่ามันจะสดใสนะครับทำให้ดอกบัวสีจืดๆของเราเนี่ย ดูคมเข้มขึ้นมาทันทีนะครับเพราะนั้นการเลือกสีก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ทุกครั้งที่ดึงเส้นแรกเราจะเหลือไว้นิดนึงเพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือช่องแรกที่เราทำนะครับ เช่นเดิมเลยนะครับนักเรียนต้องวัดกลีบ ด้านหลังนะครับ ให้เท่ากันกับอันใหม่นี้กลีบใหม่นะครับเพื่อที่จะ ไว้สอดริบบิ้นได้นั่นเองห้ามดึงตึงนะครับเพราะตรงนี้จะต้องสอดริบบิ้นได้นะครับ เพราะนั้นทำตามรอยเดิมนะครับรอยเดิม เช่นเดิมเลยนักเรียนก็จะ พับ ริบบิ้นจะยาวนิดนึงเนาะ นักเรียนก็ต้องจัดระเบียบให้ดีนะครับ พับมาสอดช่องถัดไปข้างๆนะครับด้านหน้าเลยนะครับ สอดแล้วก็ดึงค่อยๆดึงนะครับ มันอาจจะมีขยุกขยุยพันกันนิดนึงนักเรียนก็จัดระเบียบให้มันถูกต้องนะครับ และชั้นนี้ก็คงเหมือนเดิมนะครับนักเรียนเมื่อนักเรียนพับได้3กลีบแล้วกลีบที่4นะครับนักเรียนจะต้อง นำปลายของริบบิ้นเราจะไม่สอดด้านหน้านะครับเราจะสอดกลีบด้านหลังนะครับกลีบที่2นั่นเองนะครับ จะทำแบบนี้ทุกชั้นนะครับ จนกว่าจะครบ8กลีบนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะได้กลีบที่3เป็นสีแดงนะครับเรียบร้อยแล้วสีสดใสสวยงามนะครับ ทีนี้ เราจะไม่หยุดแค่นี้นะครับนักเรียน เราจะมีกลีบสุดท้ายซึ่งเป็นกลีบที่คล้ายๆกับเป็นกลีบเลี้ยงของดอกบัวนะครับก็เราจะใช้สีเขียวนะครับสีเขียวเป็นเชิงบังคับนะครับแต่อาจจะเป็นเขียวแก่เขียวอ่อนแต่ครูเลือกสีเขียวรุ้งนะครับตัวนี้จะเป็นเขียวสีรุ้งนั่นเองนะครับ ทำเช่นเดิมเลยนะครับอันนี้รอบสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นักเรียนจะเริ่ม จากตรงไหนก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับทำเช่นเดิมเลยครับทำเช่นเดิมทุกประการเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยนักเรียนไม่ต้องวัดตรงนี้แล้วนะครับไม่ต้องวัดมุมให้เท่ากับกลีบด้านหลังแล้วนะครับนักเรียนจะต้องพับแบบ ปกตินะครับแต่ว่าให้มันตึงเลยนะครับไม่ต้องหลวมละตรงนี้พับแล้วก็ดึงให้มันตึงได้เลยนะครับ วิธีการเสียบก็เสียบที่กลีบข้างๆเช่นเดิมนะครับด้านหน้ากลีบที่อยู่ด้านข้างข้างหน้าสุด นะครับ ก็เสียบกลีบด้านหน้านะครับจำนวน3กลีบแรกนะครับพอถึงกลีบที่4ปุ๊บนักเรียนจะต้อง กลับไปเสียบ ที่มันเป็นกลีบ2นั่นเองนะครับกลีบด้านหลัง นะครับเนี่ยอันนี้ กลีบสีเขียวเราจะดึงให้ตึงเลยนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ดอกบัวด้านในเนี่ย มันจะ มองได้ชัดเจนว่ากลีบสีเขียวนี้มันคือกลีบเลี้ยงนะครับกลีบเลี้ยงสีเขียวนั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ8กลีบนะครับเหมือนเดิม นะครับและสุดท้ายเราก็จะได้กลีบนะครับกลีบดอกไม้ครบทั้ง5กลีบแล้วนะครับก็คือชั้นในสีชมพู2กลีบสีแดง1กลีบแล้วก็กลีบเลี้ยงสีเขียวนะครับด้านนอกสุดอีก1กลีบ ก็เป็นอันว่าเสร็จสำหรับดอกบัวสวรรค์นะครับใครสนใจก็สามารถติดตามได้นะครับในช่อง YouTube ของคุณณนะครับแล้วก็ทดลองทำตามได้เลยนะครับ